โอ้
ครั้งแรกนะครับครั้งแรกกับคุณพ่อสมจิตนะครับ วันนี้ผมนะครับในฐานะเป็น เสี่ยแปงนะครับที่ spoil ไปเยอะแล้วนะครับว่าจะให้พ่อมาเป็นสักขีพยานนะครับตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นสักขีพยานในเรื่องของ อะไรก็แล้วแต่นะครับ อยากให้คุณพ่อพูดตรงนี้กับลูกทั้งสองคนครับผม
โอ้
โอ้เป็น ครั้งแรกนะครับต่อหน้า โอ้สาธารณชนเยอะขนาดนี้นะครับ ก็ พ่อเคยสัญญานะครับกับ
ครับ
นุก เกอร์นะครับที่เรียกติดปากนะครับ ว่าจะมาให้กำลังใจ แต่มันก็ผ่านมาหลายปีแล้ว นะครับ ครั้งนั้นพ่อไม่ได้ไปเนาะ
ใช่ใช่ครับ
เพราะ นะครับเพราะ สาเหตุที่ FC นะครับหลายๆท่านรู้กันอยู่นะครับก็ไม่เป็นไรครับ วันนี้ก็ถือโอกาสดีนะครับต้องขอบคุณเสี่ยแป้งนะครับ ที่วันนี้ นะครับจัด ให้ผมมาเป็นกำลังใจให้ กับนุกธนดลวันนี้นะครับรวมทั้ง ปายโอริโอ ว่า ถือว่าเป็น มาให้กำลังใจ ที่ลูกเดินทางมาถึงนะครับ จุดหนึ่งที่เขา ได้วาดหวังไว้นะครับ อาจจะไม่ สูงที่สุดแต่มาถึงจุด เป็นที่น่าพอใจและก็อยากจะให้กำลังใจนะครับ น้องชายโอ้ไม่ใช่ลูกชายนะครับ แต่ถ้าเทียบดีๆ ความหนุ่มความแก่ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่เนาะ นะครับก็ถือว่ามาให้กำลังใจนะครับ
ครับผม
ที่จะสร้างความสุขให้กับแฟนคลับ
ครับ
นะครับ ให้นานที่สุดเท่าที่นุกธนดลจะทำได้
ครับ
และก็ให้น้องป๊ายปายนะครับถือว่า
ลูกไผ่ลูกไผ่ลูกไผ่
ดูมาได้หลายไลฟ์นะครับได้หลายคนนะครับ ถือว่า ทำได้ดีนะครับ ถึงเขาจะเป็นยังไงก็แล้วแต่นะครับจะเป็นเพื่อน
วัน
เป็นคนรู้จักหรือเป็นอะไรตามที่เราได้ฟังตามคอนต่างๆนะครับ พ่อคนนี้นะครับยินดีเสมอนะครับ ในอนาคตเขาอาจจะเป็นลูก ของคุณพ่อทั้งสองคนนะครับ
เดี๋ยวพ่อ เอาให้ชัดเอาให้ชัดวันนี้มาเป็นสักขีพยานเนี่ยต่อหน้าคนเยอะๆนี่ เอาในทิศทางไหนเอาให้ชัดครับพ่อพูดไปเลย
นะครับก็ แล้วแต่ลูกนะครับ ลูกชอบพ่อก็ชอบนะครับ แล้วคุณแม่ยังฝากมาอีกด้วยว่า ถ้าคุณพ่อชอบคุณแม่ก็ชอบด้วย แต่สิ่งสำคัญนะครับก็ฝากนะครับ ลูกชายนะครับ ไปด้วยนะครับให้ แฟนคลับให้ FC ทุกท่านนะครับเอ็นดูพวกเขานะครับให้พวกเขาได้สร้างความสุขให้กับพวกท่านทุกๆคน ไปนานๆนะครับวันนี้ถือว่าพ่อมาให้กำลังใจถึงเวทีแล้วนะครับก็ ยินดีกับน้องนุ๊กนะครับที่มาถึงตรงนี้นะครับคุณพ่อก็ปลื้มใจมากๆนะครับที่เห็นลูกชายนะครับมาสร้างความสุขให้กับ
ครับผม
แฟนคลับแฟนเพลงนะครับ อย่างล้นหลามทีเดียวนะครับ
อ่ะอยากให้น้องนุ๊กกล่าวอะไรที่เป็นซึ้งๆให้กับพ่อเอาแบบบีบน้ำตาด้วยครับ
ครับผม <laughs> จริงๆจริงๆจริงๆนุกกับพ่อเวลาคุยกันส่วนมากจะไม่ค่อยมีน้ำตาครับเพราะว่าส่วนมากลูกผู้ชายเนาะลูกผู้ชายพ่อก็เป็นเสาหลักของครอบครัวนะครับก็วันนี้เซอร์ไพรส์มากพี่แปงเซอร์ไพรส์มากแล้วก็ พ่อ ยังติดงานนะก็เลยไม่ได้คิดว่าพ่อจะมา รถตู้แกก็พูดแค่ว่ารถตู้เฉยๆนะครับ ก็วันนี้ดีใจมากที่พ่อได้มาเซอร์ไพรส์นุกได้มาอยู่ที่งาน ที่นุกมาออกคอนเสิร์ตนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้พ่อก็เคยให้คำมั่นสัญญาเหมือนที่พ่อเคยพูดไว้ พ่อเคยให้ ว่า ช่วงหนึ่งไปประกวดร้องเพลงครับ อยู่รายการหนึ่งนะฮะ ก็ตอนนั้นถ้าผ่านเข้ารอบอีกหนึ่งรอบพ่อจะลางานและเหมารถตู้ไปดู แต่ว่า อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับก็ไม่ได้ไปต่อแล้วก็ตกรอบนะครับพ่อก็ไม่เคยที่จะไปดูนุกประกวดร้องเพลง ไม่เคยที่จะไปดูนุกร้องเพลงขึ้นคอนเสิร์ตเลยอันนี้คือครั้งแรกในชีวิตแล้วก็นุกก็รู้สึกภูมิใจมากๆเลยที่ พ่อได้ขึ้นมาอยู่ <laughs> พ่อได้ขึ้นมาอยู่บนเวทีที่นุกมีงานอ่ะวันนี้แล้วก็มีพี่ๆ FC เยอะมากเลยมาให้กำลังใจนุกครับผม นุกขอบคุณพ่อมากครับขอบคุณพ่อครับขอบคุณครับ
อยากให้น้องปายกล่าวอะไรให้พ่อบ้างครับ
ก็ ก่อนอื่นก็ขอบคุณคุณพ่อก่อนเลยครับขอบคุณที่วันนั้นเป็นวันแรกที่คุณนุกธนดลเข้ามาอยู่ในค่ายคุณพ่อกับคุณแม่นี่ ถือว่าห่วงลูกชายมากๆเลยคุณพ่อเข้ามาส่งลูกชายที่ค่าย วันนั้นเป็นวันที่ถือว่าเป็นวันที่ปายจำได้ดีเลย คือเหมือนเป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนแล้วก็คุณพ่อคุณแม่มาส่ง แล้วคราวนี้อยู่มาจนถึงปีหนึ่ง ลูกชาย ตามความฝันไปเรื่อยๆครับ ตามความฝันไปด้วยกัน จนมาถึงวันนี้วันที่ประสบความสำเร็จ ผมอยากบอกคุณพ่อว่าลูกชายคุณพ่อนี่หัวใจเขาแกร่งมากเลยนะ สุดยอด ความอดทนทุกๆอย่างในชีวิตของเขา วันที่เขาไม่มีเงินแม้แต่สักบาทเดียวเขาไม่กล้าโทรขอเงินคุณพ่อ ใช่ครับ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ถึงว่า กว่าเราจะผ่านมาได้ด้วยกันจนมามีวันนี้ ก็ขอบคุณคุณพ่อครับขอบคุณที่ให้โอกาสลูกชายได้มาอยู่ที่ค่ายสิงห์มิวสิกขอบคุณพี่ๆ FC ทุกคนที่ให้โอกาสพวกเราทุกๆคนครับ
นอกจากพูดเรื่องพ่อแล้วกล่าวอะไรกับนุกหน่อยครับ เอาเปลี่ยนคีย์ เปลี่ยนคีย์เลยครับไปสู่บทซึ้งนะครับผม
คุณพูดต่อหน้าพ่อผมสิ คุณคิดอะไรกับผม พ่อตอนนี้เกือหักปลายแห้งยัง
นี่แหละสักขีพยานครับต่อหน้าพ่อ
โอ้โหก็
เบ้าอย่างออกมานี่โคตรหลายดิ
สำหรับคุณนุ๊กธนดล ในความที่เราเป็นเพื่อนกันมาแล้วก็ ถึงวันนี้มันอาจจะไม่ได้อยู่แค่คำว่าเพื่อน อ๋อเดี๋ยว
อ่ะ พ่อผมก็เตือนคุณแล้วไงว่าคนเยอะ เอาพูดต่อพูดต่อ
ก็ผมมีความสุขทุกครั้งที่ได้เดินทางมากับคุณ
ครับ
ผม ดีใจมากๆที่วันหนึ่งคุณได้มายืนอยู่ตรงนี้ประสบความสำเร็จแบบนี้ผมเคยไปงานงานหนึ่งกับเขาเขาเป็นนักร้องรับเชิญ ไปอยู่ประมาณ 3-4 งานแล้วเขาก็หยุดพักไม่ได้ไป ช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่ถือว่า หน้าตาเขานี่ดูได้เลยว่ามันท้อแล้วมันไม่มีกำลังที่จะเดินต่อไปแล้ว จนถึง วันนี้ที่เรายืนอยู่ตรงนี้แล้วเราลองย้อนกลับไปดูในวันนั้น ผมเชื่อว่าคุณภูมิใจมันมากที่คุณกัดฟันสู้แล้วไม่ย่อท้อไม่กลับบ้าน
ภูมิใจมากครับแล้วก็ภูมิใจมากกว่านั้นคือผมได้มากับคุณ
ผมดีใจที่คุณมีวันนี้
แล้วคุณรักผมไหม
อ๋อ คุณดู
พ่อขอเลย
ว่า
คุณรักผมไหมครับพูดต่อหน้าพ่อผมสิ อ่ะผมให้คุณมีทางเลือกกันแล้วกัน รัก กับมันเป็นเรื่องของอนาคตกับไม่รัก
ก็ ถ้ามันมาอยู่ตรงนี้แล้วก็ให้มันเป็นเรื่องของอนาคตแล้วกันครับ
ขอบพระคุณนะครับเอาดีกว่าเนาะซึ้งมากนะครับขอบพระคุณคุณพ่อ นะครับขอใกล้ชิดนิดนึงเผื่อเก็บภาพนะครับผมไม่รบกวนเวลา
ครับผม
อันมีค่านะครับขอให้น้องสองท่านนะครับมอบความสนุกให้ท่านที่อยู่ทางนี้และก็อยู่ทางบ้านด้วยครับผมส่งต่อให้น้องเลยครับผมขอบคุณครับขอบพระคุณคุณพ่อด้วยครับผม
กอดปูหน่อย พ่อกลับไปที่นี่หาคาดองวันนี้นะพ่อ คือเซอร์ไพรส์มากไม่คิดว่า พ่อนุกเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบนั่งรถมากๆเลยนะ แล้วก็มาถึง ไกลมากมาถึงนี่คือไกลมากนะครับ
ระยองนะระยองจากโนนศิลา
ใช่ ระยองเพราะว่าเขามาเพราะว่าอาจจะไม่ใช่เพราะลูกชายเขาอย่างเดียวหรอก
แต่คือผมงงมากตอนเช้าเราไปแวะบ้านคุณใช่ไหม
ใช่
พ่อ ก็ยังบอกว่าพ่อจะไปทำงาน
ไปแวะบ้านนุกก่อนนะนุกเอาของไปไว้บ้านก่อนแล้วที่พ่อก็ยืนอย่างนั้นพ่อปากว่าติงเด้ ไปงั้นใส่เลยลูกมาดิ บอกเขาอ่ะ พ่อนี่ครับแม่นี่ครับเอายังเอาของไปครับไปงานใส่เลยลูก
มันเป็นแผน
โชคดีโชคดีเด้อมาดิ
มันเป็นแผนเด้อ
คืออย่างที่ปายพูดนะครับก่อนหน้านี้คือนุกไม่กล้าที่จะ โทรกลับไปขอเงินพ่อ เพราะว่าตอนนั้นเราอายุ20 21 22 22คือเราก็โตมากแล้วแล้วเราก็มีน้องอีกคนหนึ่งที่พ่อต้อง support แล้วก็ดูแลน้องนะครับ เราก็อายมากช่วงนั้น ที่จะโทรกลับไปขอเงินเพราะว่าเราไม่ใช่เด็กแล้ว เฮากับอด กับขอเขากิน
บอก
ขอไปกิน
ขอเงินพี่ออย
ขอเขากิน100 บาทนะครับเขาก็ให้เราปัจจุบันนี้เราก็ยังไม่คืนเขา แล้วเขาก็คงไม่เอาคืนหรอกเพราะว่าปัจจุบันนี้เราใช้กระเป๋าเดียวกัน
เบอร์
อันนี้คุณพูดจริงใช่ไหมครับ
ฮะ
อันนี้คุณพูดจริงใช่ไหมครับ แล้วคือถุงเงินนุกนะครับเข้าถุงเงินไปเลยนะครับ
อ๋อ
เออ
จริงๆแล้วตอนนี้ก็เลิกที่จะใช้กระเป๋าเดียวกันแล้ว
พลาดพลาดพลาด
<laughs> โอเค